สวัสดีครับ ผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive facebook.com/bigglive บอกในเว็บไซต์ itcoolgang.com นะครับ หลังจากคลิปก่อนหน้านู้นเลยนะครับ คุณจะได้เห็นเจ้าโน้ตบุ๊กของ ASUS รุ่นหนึ่งนะครับนั่นก็คือ TUF Gaming แต่วันนี้เราจะมารีวิวรุ่นที่เป็นสูงสุดของ Gaming นะครับ นั่นก็คือเจ้าตัวนี้ครับ ROG Zephyrus 15 SE มันจะเป็นอย่างไร แล้วมันเป็น Duo ด้วยนะครับ ไม่ใช่ SE ธรรมดาเป็น SE Duo ที่เป็นรุ่นมี 2 จอครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยว่า จุดที่มันทำให้มันราคานั้นเริ่มต้นอยู่ที่ 99,000 เพราะอะไร มารับชมกันเลยครับ สำหรับตัวกล่องของ Zephyrus นะครับ ตอนนี้ผมได้เปิดออกมาแล้วนะครับ ซึ่งข้างในนั้นจะแบ่งออกเป็น 2 กล่องด้วยกันนะครับ ขอแนะนำกล่องแรกก่อนนะครับ คือกล่องซ้ายมือนะครับ ปกติจะมีโฟมชิ้นหนึ่งแต่ว่าอันนี้ผมขอถอดออกนะครับ ซึ่งมันก็คืออะแดปเตอร์นั่นเองครับ อะแดปเตอร์ของมันนั้นก็จะมีอันนี้นะครับ เป็นกล่องปริศนาของเรานะครับ ซึ่งคาดว่าข้างในนี้ก็คือตัวปลั๊กไฟนั่นเองครับของตัว Type C นะ แล้วก็จะมีอะแดปเตอร์2อันนะครับ อันนี้เป็นปลั๊กไฟของ DC in นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวDC in นะครับ โอ้โห ใหญ่เบ้งบิ๊กบึ้มมากนะครับ ความจุนะครับกำลังไฟที่มันสามารถจ่ายได้นะครับ อยู่ที่ 280 วัตต์นะฮะ โอ้โห อันนี้คือถ้าพกอันนี้ไปเนี่ยหลังหักแน่ๆ ถ้าสมมติว่าบวกกับโน้ตบุ๊กนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นเคเบิลเป็น USB Type A to Type C นะฮะ แล้วก็แน่นอนมันจะต้องต่อกับอันนี้ครับ อันนี้ก็คือที่ชาร์จ USB Type C ที่เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของ ASUS นะครับ ก็กำลังไฟนะครับ เขาบอกว่ารองรับได้ถึง100 วัตต์เลยนะฮะ ตัวนี้ก็ถือว่าค่อนข้างแรงใช้ได้นะครับ เนี่ยก็เป็นตัวนี้ แต่ว่าเครื่องนั้นจะจ่ายที่ 90 นะครับ ก็มีให้เลือก 2 โหมดนะครับ โหมด สบายๆรักโลกก็โหมดนี้นะฮะ ก็จ่ายไฟน้อยๆหน่อย แต่ว่าคุณได้ไฟเหมือนกัน กับอีกโหมดนึงก็คือ aggressive ไปเลยนะครับ ต้องการไฟแรงและไฟด่วนนะครับ นอกจากนี้นะครับแผ่นนี้ก็ยังสามารถบอกว่าเอ้ยมันสามารถรองรับน้ำหนักเครื่องได้นะครับ คือเราเอาแผ่นนี้วางปุ๊บอะวางกับเครื่องได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะสาธิตให้คุณดูในลำดับถัดไปครับ ผ่านไปจากกล่องแรกเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้มาถึงกล่องโน้ตบุ๊กพระเอกของเรากันบ้างนะครับ ซึ่ง การเปิดก็ไม่ธรรมดาอีกแล้วROG นั้นก็จะมีเทคนิคนะครับ ก็คือเราจะต้องเปิดจากมุมนี้ก่อนนะครับ แล้วก็จะต้องเปิดจากตรงนี้นะฮะ เครื่องก็จะยกขึ้นมานะครับ อันนี้ก็คือ Zephyrus Duo 15 SE นะครับ รุ่นที่เราจะรีวิวกันต่อหลังจากตัว ที่เป็นโน้ตบุ๊กของ TUF นะครับ หรือว่า TUF นั่นเองครับ ในกล่องนี้มีอะไร คู่มือครับ แล้วก็อันนี้นะครับก็จะเป็นแผ่นรองนะครับ เวลาที่เราสามารถใช้วางเครื่องนะครับ แล้วก็เป็นแผ่นรองวางได้นั่นเองครับ ก็มีแค่นี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของ body แล้วก็รูปร่างหน้าตารวมถึงการใช้งานจริงของเจ้าโน้ตบุ๊กตัวนี้ครับ Zephyrus Duo 15 SE ครับ เรามาเริ่มกับรูปร่างหน้าตากันก่อนเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเจ้าแผ่นอลูมิเนียมด้านหน้านะครับ แล้วก็มีโลโก้ ROG นี่ก็คือเป็นเอกลักษณ์ของเจ้าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะครับ แล้วก็มีการตัด shape ที่เรียกได้ว่าค่อนข้างสวยเลย โดยที่ตัวด้านหน้านะครับ ส่วนนี้นะฮะ ก็จะมีคำว่า Republic of Gaming อยู่นะครับ แล้วก็จะเป็นลำโพงนะครับ พร้อมกับช่องตรงนี้ก็คือออกแบบได้ค่อนข้างสวยงาม เรามาดูด้านข้างกันต่อนะครับ ฝั่งนี้คือฝั่งซ้ายของตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีนี่ครับ เป็นช่องเสียบ micro SD card มีช่องชาร์จไฟให้ด้วย แล้วก็ช่องเสียบหูฟังพร้อมกับระบบระบายความร้อนแบบ AAS นะครับ หรือว่า Aero Active นะฮะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นเหมือนกันนะครับ แต่จะมี USB Type C เข้ามา ซึ่งอันนี้สามารถชาร์จไฟได้นะครับ แล้วก็จะมี USB Type A อีก 2 ช่อง ส่วนด้านหน้านะครับ นอกจากไอ้ช่องระบายอากาศทั้งหลายแล้ว ก็จะมีนี่ครับ มี USB ปกติมาให้ HDMI แล้วก็ช่องแรงขนาดใหญ่นะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นั่นก็คือตรงข้ามกัน ตรงข้ามวันนี้นะครับ ก็จะสามารถยกได้นะครับ ก็คือ จะยกผ่านตรงกลางนี้นะครับ นี่เราสามารถที่จะยกได้เลย พอยกเสร็จปุ๊บนะครับ มันก็จะยกทั้งหมดขึ้นมาแบบนี้นะฮะ ก็จะทำให้คุณรู้ว่า เอ้ย เครื่องมันเปิดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันในส่วนต่อไปนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นการเจาะร่องสวยงามนะครับ ถึงแม้ร่องจะน้อยแต่ก็ยังระบายอากาศได้ดีอยู่ แล้วก็มีแผ่นยางมาให้นะครับ เรียกได้ว่าการออกแบบของเจ้าตัว Zephyrus 15 Duo SE นะครับ ชื่ออาจจะผมอาจจะเรียงผิดไปนิดนึง แต่ว่าถ้าอยากรู้ว่าชื่อจริงมันเป็นยังไงก็ดูในชื่อคลิปได้นะครับ ผมจะเขียนเอาไว้ ก็เป็นการออกแบบที่เรียกได้ว่า perfect มาก ๆ เลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้าตัวโน้ตบุ๊กรุ่นนี้ที่เรียกว่าสมกับปี 2021 แล้วก็สามารถชาร์จไฟได้ทั้ง USB แล้วก็ DC adapter ที่ให้มาในกล่อง ถือว่าตัวนี้ก็ให้มาทั้ง2 adapter ก็เรียกได้ว่าคุ้มค่ามาก ๆ เลยทีเดียว ก็คือคุณได้เห็นตั้งแต่ unbox ไปแล้วนั่นเองครับ สำหรับในการเปิดเครื่องนะครับ ก็สามารถทำได้ง่ายครับ เพราะว่าแค่ใช้นิ้วเดียวเนี่ยสามารถที่จะยกหน้าจอได้นะครับ แล้วก็หน้าจอส่วนของที่เป็น ScreenPad ก็จะยกด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของระบบปฏิบัติการของมันดีกว่านะครับ ในตัว ROG Zephyrus Duo 15 SE ตัวนี้นะครับ ก็มาพร้อมกับ Windows 10 นะครับ แล้วก็แน่นอนว่า ฟีเจอร์เด็ดของมันก็จะมีทั้ง 1 นะครับ My ASUS My ASUS นั่นก็คือโปรแกรมที่ไว้สำหรับในการดูแลเครื่องนั่นเองครับ เราสามารถที่จะดูเรื่องของ Error แล้วก็เช็ครายละเอียดต่างๆได้นะครับ ติดต่อ call center รวมไปถึงในเรื่องของการที่เราจะเช็คว่าเครื่องเรานั้นมีปัญหาอะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็สามารถที่จะอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับ รวมไปถึง มีสิทธิพิเศษต่างๆ แล้วก็มี My ASUS นะครับ ไว้สำหรับเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือได้นะครับ ก็คือเป็นการลากไฟล์เข้าเข้าออกออกนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีฟีเจอร์ นั่นก็คือ ตัวของ Arbitrary Crab นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการ จัดการ performance ของตัวเครื่องนั่นเองครับ เราสามารถที่จะนี่ครับมีเกมตัวของ Doring นะครับ Light 2 นะครับ ใครเล่นอยู่ก็อย่าลืมกดนะครับสำหรับคนที่ซื้อเครื่องนี้ จะมีในเรื่องของการจัดการ CPU นะครับ เรื่องของพัดลมนะครับ เราสามารถจะปรับโหมดการทำงานได้นะครับ เป็น Windows เป็น Silent เป็น Power ตัว Performance และตัว Turbo นะครับ ถ้า Turbo กับเรื่องของ Manual นะจะต้องมีการเสียบปลั๊กนะครับ ถึงจะทำงานได้ แล้วก็จะมีการตั้งค่า Windows Key ROG Key Touchpad นะครับ แล้วก็มีโปรแกรมที่ชื่อว่า iGPU Mode นะครับ ก็คือเราสามารถที่จะตั้งให้ตัวของ GPU นั้นทำงานในรูปแบบต่างๆ ได้นะครับ เรายังสามารถที่จะตั้งค่าในตัวของ System นะครับ ก็จะมี GPU นะครับ Power Mode Power Saving นะครับ ประหยัดไฟ มีการตั้งค่าไฟด้วยนะครับ ไฟก็คือ Ambient Light ต่างๆ ที่อยู่ที่คีย์บอร์ดด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็น ในเรื่องของ Audio Audio นั่นก็คือไมโครโฟนนะครับ เราสามารถที่จะตั้งค่าว่าให้ไมโครโฟนนั้นทำงานอย่างไร ให้รองรับการใช้ two way AI แล้วก็ noise cancelling ได้ด้วยนะครับ เราสามารถจะกดเปิดตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับ นี่สามารถที่จะ เปิดแล้วก็ปิดตัวของ Realtek ได้เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าผมไม่ได้ mute Realtek เนี่ยก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ว่าแนะนำว่าให้ทำกับใน Windows Game นะครับ ก็คือกดปุ่ม Windows แล้ว G นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Resource Monitor นะครับ ว่าเครื่องนั้นใช้อะไรไปบ้าง รวมไปถึงอันนี้นะครับ Aura Sync ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับฟีเจอร์ในเรื่องของ การกดให้ตัว ไฟนะครับ เป็นรูปแบบต่างๆ นั่นเอง ต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของเกม Virtual นะครับ เราสามารถที่จะตั้งค่า ในเรื่องของสีสันของการเล่นเกมได้นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของ Game Library มีการตั้งค่าตัวเครื่องนะครับ ว่าจะเอาเน้นในฟีเจอร์ไหน มีข่าวสารแล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการอัปเดตนะครับ แล้วก็จะมีธีมนะครับ ว่าเราจะธีมแบบไหนได้ด้วย อันนี้เป็นธีมของ ROG นั่นเองครับ เราเรียกได้ว่าฟีเจอร์ของมันนั้นค่อนข้างที่จะครบครัน แล้วก็ยังสามารถที่จะเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือของคุณได้นะครับ อันนี้ก็โหลดมาได้เลยนะครับ ที่เหลือนั้นก็จะเป็นในเรื่องของ Aura Creator นะครับ Aura Creator นั้นก็จะเป็นการที่เราสามารถตั้งค่าพวก Mix ไฟต่างๆนะครับ แล้วก็กำหนดไฟ Cycle ตามที่เราต้องการได้นะครับ ก็เรียกได้ว่าฟีเจอร์ของมันนั้นค่อนข้างที่จะครบเครื่องมี Dolby Atmos มีโอ้เยอะแยะเต็มไปหมดวงเล็บไอ้ที่เมื่อกี้เห็นเยอะแยะนี่ครับ ก็คือเกมที่ผมโหลดมานั่นเองครับ Forza Horizon 4 ที่เป็น Ultimate นะครับ ก็จะเยอะหน่อยนะครับ แล้วก็จะมี ของ NVIDIA Control Panel นะครับ ที่เหลือก็เหมือนกับคอมพิวเตอร์ ASUS ทั่วไปครับ ไม่ได้มีอะไรพิเศษมากมายนักนะครับ
ไฮไลท์หนึ่งของ Zephyrus Duo 15 SE นะครับ นั่นก็คือเรื่องของ ScreenPad นะครับ มันก็สามารถที่จะสั่งงานก็คือ touch แล้วก็มีฟีเจอร์ต่างๆเช่นตัวของ Handwriting นะครับ เราสามารถที่จะวาดตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ เปลี่ยนเป็นตัวอักษรได้นะครับ รวมถึงฟีเจอร์อย่างเช่นตัวเครื่องคิดเลขนะครับ number นะครับ ก็สามารถที่จะปรากฏขึ้นมาได้นะครับ คุณสามารถที่จะ ย้ายหรือปิดได้เช่นเดียวกันนะฮะ แล้วก็ ยังมีฟีเจอร์อื่นๆมากมายเช่นของ ตัวควบคุม นะครับ เราสามารถโผล่เข้ามาตรงนี้แล้วก็ touch ในการปรับปรุงรายละเอียดต่างๆได้ แล้วก็ยังมีฟีเจอร์อื่นๆ เช่นเราสามารถที่จะเอาอินเทอร์เน็ตจากหน้าจอหลักนี้ครับ เข้ามาอยู่ในตัวของ Screen Pad ได้เช่นเดียวกันนะครับ และ Screen Pad นั้นสามารถที่จะปรับระดับเครื่องของความสว่างได้ ก็ถือว่าเป็นอีกลูกเล่นหนึ่งนะครับของคอมพิวเตอร์ในยุคนี้ที่ เรียกได้ว่าพอคีย์บอร์ดมันอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ คุณก็สามารถที่จะใส่ตัวของหน้าจอได้ แต่เบื้องหลังนะครับ ที่มันยกขึ้นมาในระดับนี้นะครับ เพราะว่าข้างในนั้นจะมีพัดลมอยู่นั่นเองครับ ดังนั้นเนี่ยตัวของ ScreenPad ตัวนี้นะครับ ก็ เป็นการยกเพื่อ 1 ระบายอากาศแล้วก็ 2 เป็นการเพิ่มลูกเล่น ในจุดนี้นะครับ ถ้าคุณเล่นเกมนะครับ ตัวของ ScreenPad นั้นก็จะสามารถที่จะให้คุณ รับชมเว็บไซต์ หรือว่าเปิด YouTube รับชมต่อได้เช่นเดียวกันครับ
ส่วนคีย์บอร์ดนะครับที่เราไม่ได้พูดถึงเลยนะครับ เพราะว่าคีย์บอร์ดของมันนั้นก็มีตำแหน่งที่อยู่ด้านล่างนิดนึงนะครับ ดังนั้นมันก็เลยออกแบบให้มีตัวรองนะครับ จุดเด่นของมันก็คือในเรื่องของปุ่มตรงนี้นะครับ ก็สามารถเป็นตัวของ numpad ได้นั่นเองนะครับ แล้ว feeling ของคีย์บอร์ดนั้นผมก็พูดเลยว่า ค่อนข้างที่จะนุ่มนวลแล้วก็สัมผัสได้ถึงแรงกดที่ค่อนข้างดี ในเรื่องของการพิมพ์ต่างๆเนี่ยถือว่าสอบผ่านอย่างสบายๆ และในเรื่องของการเล่นเกมนะครับ คีย์บอร์ดตัวนี้ก็ยังสามารถที่จะตอบสนองกับการกดได้ค่อนข้างแม่นยำมากๆเลยทีเดียว ดังนั้นเนี่ยใครที่ต้องการมาเล่นเกมตัวนี้ก็ใช้ได้ แต่ว่าถ้าพูดถึง แบบตัวนี้กับตัวของ stick พวก SCAR นั้น ตัว stick SCAR นั้นจะมีความที่แม่นยำกว่า เพราะว่ามันเป็น mechanic นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกึ่งกึ่ง mechanic นั่นเองครับ
ทีนี้เราจะมาให้คุณดูสเปคกันดีกว่านะครับ ก็แน่นอนว่าผมจะขึ้นตารางให้คุณได้รับชม แต่ว่าถ้าใครที่ดูคลิปตั้งแต่เริ่มต้นนิดๆนะครับ ก็จะเห็นว่าผมเปิด CPU Z ออกมานะครับ ตอนนี้ผมจะไม่อัปเดตนะครับ ก็คือเปิดให้เห็นเลยนะครับ ก็เริ่มต้นจาก ขุมพลังนะครับ เป็น AMD Ryzen 9 นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ก็มีรหัสอยู่ที่ 95ขออภัย 5900HX นะครับ แล้วก็มีการ์ดจอ Radeon built-in มาให้นะครับ แล้วก็มี Cache นะครับ โอ้โห LT Cache อยู่ที่ 16 เมกนะครับ ค่อนข้างสูง แล้วก็ RAM นะครับ เครื่องรุ่นนี้เป็นตัวท็อป คือให้ 32 กิกมาเลย DDR4 นะครับ Dual Channel สามารถที่จะอัปเกรดเพิ่มได้ไหม คิดว่าได้นะครับ แล้วก็มี SSD 1 TB 1 ช่อง อีกช่องหนึ่งว่างนะครับ สามารถที่จะ อาศัยเพิ่ม อันนี้เป็นแรมนะครับ ขออภัย ถ้า SSD นั้นให้มา1 เทอยู่แล้วนะครับ ก็ค่อนข้างเยอะ การ์ดจอนะครับเป็น NVIDIA GeForce RTX 3080 โอ้โห ตัวท็อป แรมของมัน 16 กิกเป็น GDDR6 นะครับ โอ้โห ก็ไม่ธรรมดาแล้ว มันรองรับ Wi-Fi 6 Bluetooth เวอร์ชัน5.1 ด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ย การเชื่อมต่ออะไรต่างๆ นี่ก็ถือว่า perfect มาก ๆ เลยทีเดียวนะครับ โดย เจ้าตัวของเครื่องรุ่นนี้นะครับ ก็มีการทดสอบ benchmark มาอย่างค่อนข้างที่จะเรียกว่าโหดพอสมควรเลยนะฮะ เช่นตัวของ SSD ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการรัน กราฟิกนะครับ นี่ โอ้โห สูงประมาณนี้เลยก็ถือว่าค่อนข้างสูงนะครับ แล้วในการเล่นเกมจริงเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อเลยนะครับ แล้วก็เรื่องของเสียงต่อกันเช่นเดียวกันครับ
เอาละครับ ตอนนี้เรามาอยู่ในเกม Forza Horizon 4 นะครับ ซึ่งเล่นบนคอมพิวเตอร์ ASUS ROG Zephyrus Duo 15 SE นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดที่มีราคาค่อนข้างที่จะสูงดีใช้ได้นะครับ เหตุผลที่เลือกเกมนี้ก็ 1 ผมเล่นคล่อง แล้วก็ 2 ภาพนั้นค่อนข้างที่ใช้กราฟิกสูงนะครับ เพื่อเป็นการวัดประสิทธิภาพของตัวการ์ดจอไปด้วยนะครับ ว่าพอเป็นการ์ดจอที่ต้องใช้กำลังที่สูงเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับ ภาพรวมออกมาถือว่าโอเคมากนะครับ แล้วก็ไมโครโฟนที่ผมใช้นะครับ เป็นตัวของ ASUS ที่เป็นระบบ Active Noise Cancelling เป็นใช้ AI ในการจัดการเสียงรบกวนนะครับ ก็พูดเลยว่ามีเสียงผมเข้ามาค่อนข้างชัด แล้วก็มีเสียงเกมอยู่พอสมควรทีเดียวครับ อันนี้ผมก็ได้ทดลองในการใช้รถดีเซลนะครับ ซึ่งก็มีเสียงเครื่องอยู่ประมาณหนึ่งนะฮะ นะครับ ผลที่ได้ของผมว่าเอ้ยเครื่องนี้เล่นเกมดีใช้ได้นะครับไม่ค่อยมีปัญหาแต่อย่างใด แล้วก็ภาพสวยนะครับ แล้วก็หน้าจอที่ผมเห็นอยู่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ก็เป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่มีงบแบบจัดหนักจัดเต็มอยากได้คอมพิวเตอร์แบบครบสูตรเลยนะฮะ ไม่ต้องไปหา modify ที่ไหนอีกแล้ว นี่ก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่ใช้ได้เหมือนกันครับ เดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นกันต่อนะครับ ก็น่าจะเป็นเรื่องของแบตเตอรี่นะครับว่าเจ้าคอมพิวเตอร์รุ่นนี้นั้นมีแบตเตอรี่เป็นอย่างไรกันบ้างแต่ว่าพูดเลยว่าทำใจไปนิดนึงก็ดีเหมือนกันนะครับ ส่วนในเรื่องของความร้อนนะครับ หลังจากเมื่อกี้ผมได้เล่นเกมไปสักพักหนึ่งนะครับ ก็พบว่า GPU นั้นก็มีความร้อนอยู่ที่ประมาณ 51-52 นะครับ ก็ถือว่าพอสมควร ส่วนตัวของ CPU เองนะครับ ก็มีการใช้ไฟโดยประมาณ ตามนี้เลยนะฮะ ก็ถือว่า กินไฟไหมก็ประมาณหนึ่งนะครับ พอเราหยุดเล่นเกมอันนี้คือหยุดแล้วนะครับ ก็ความร้อนที่สะสมมาก็จะลดลงไปนะครับ แต่เราสามารถที่จะดูได้อย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งในส่วนของ Amazing Crab นะครับ ก็คือเป็นโปรแกรมที่ไว้ตรวจสอบเรื่องของ CPU ล้วนๆ แล้วก็ GPU รวมถึงการตั้งค่าต่างๆ ที่เรียกได้ว่ามาครบ ไม่ว่าจะเป็นนี่ครับ 1 ตัวของความร้อนนะครับ อยู่ที่ 59 องศานะครับ CPU แล้วก็กำลังของ GPU นะครับ อยู่ประมาณ 50 องศานะครับ ก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากโปรแกรมเมื่อกี้นี้ที่ให้ดูสักเท่าไหร่ครับ ส่วนในเรื่องแบตเตอรี่นะครับ ASUS ได้ทดสอบมานะครับ ก็อันนี้คือการปิดตัว ScreenPad ScreenPad ก็คือไอตัวข้างล่างนี้นะครับ จอนี้ก็จะทำให้ประหยัดไฟมากขึ้น โดยเขาบอกว่าจะสามารถที่จะ standby ได้ถึง 10 ชั่วโมง แต่ว่าเอาเข้าจริงอ่ะผมก็ลองแล้ว มันจะอยู่ได้ประมาณช่วงเนี่ยครับ อันนี้เขาบอกว่า ใช้ได้อีกประมาณ 8 ชั่วโมงนี้คือเปิด ScreenPad นะครับ แต่ว่าผมใช้จริงๆอ่ะ ถ้าเปิด ScreenPad ผมใช้ได้ประมาณ 6 ชั่วโมงนิดๆ แล้วก็เป็นตัวของถ้า ใช้ ปิดนะครับ ปิด ScreenPad ก็จะอยู่ได้ประมาณ7ชั่วโมงนะครับ ก็ถือว่าอ่ะเจ้าโลกกันไป ก็ทนผ่านพอสมควรนะครับ สรุปกันดีกว่านะครับสำหรับ ROG Zephyrus Duo 15 SE ตัวนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นสเปคคอมตัวท็อปอีกตัวหนึ่งที่มีความน่าสนใจทั้งเรื่องของ CPU ที่ให้มาฟังก์ชันต่างๆ ของตัวเครื่องที่เรียกว่าเยอะและจัดเต็มคีย์บอร์ดนั้นก็มีขนาดที่กำลังดีนะครับ ถึงแม้ว่าจะอยู่ด้านหน้าไปนิดนึง อาจจะไม่ถนัดมากมายนัก แต่มันก็มีอุปกรณ์เสริม เช่นตัวของที่รองมาให้ชาร์จไฟได้ทั้ง 2 ระบบก็คือเป็น USB Type C แล้วก็เป็น DC adapter ที่ให้มานะครับ ซึ่งความเร็วนั้นจะแตกต่างกันโดย USB Type C นั้นจะช้ากว่าเพราะว่ามีกำลัง 100 วัตต์ ส่วนตัวของ DC adapter นั้นมีกำลัง 280 วัตต์ ถือว่าเร็วมากเลยทีเดียว ราคาของมันนะครับอยู่ที่ 99,990 บาท แต่ว่านี่แค่เริ่มต้นนะครับ ท็อปสุดก็คือทะลุแสนเกือบ120,000มีทอนนะฮะ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกตัวหนึ่ง ถ้าสมมุติว่าคุณต้องการคอมพิวเตอร์ที่จบในเรื่องของทั้งงานสร้างสรรค์ และงานที่สามารถทำงานได้จริงๆ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เรียกได้ว่าควรค่าแก่การลงทุน แต่ว่าถ้าสมมุติว่าอยากได้หน้าตาแบบนี้คล้ายๆกัน แต่ราคาถูกกว่านี้หน่อยนึง ก็ตัวของ ASUS ZenBook Duo ก็มีให้เลือกเช่นเดียวกันครับ พบกันใหม่กับคลิปรีวิวในครั้งหน้า ครั้งนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมสำหรับในรอบต่อไปนั้นจะมีอะไรให้คุณได้รับชมนั้นก็ต้องรอติดตามนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ รายละเอียดต่างๆนั้นสามารถอ่านได้ใน itcoolgang.com หรือดูต่อในเพจ bigglive Board ใน Facebook เช่นเดียวกันครับ